สวัสดีครับวันนี้หลังจากที่เราไปหาอยู่หากินมานะครับ เราก็ได้กบกับปลาไหลมานะวันนี้ มีเมนูที่จะพาทุกท่านมาทำก็คือวันนี้ ผมจะทำ ผัดเผ็ดปลาไหล นะครับ นี่ปลาไหลนะครับ อันนี้เครื่องปรุงก็จะมีพริกไทยมีกระชายมีมะเขือมีพริก ชี้ฟ้าแดงนะครับ มีถั่วมีมะเขือพวงก็กะเพราแล้วก็นี่ พริกแกงนะครับแล้วก็
36แล้วได้บ่
นี่ ใบมะกรูดนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ ผัดพริกแกงก่อนนะ ผัดพริกแกงก่อน
ปิดได้บ่นี่
ถ่ายเลยถ่ายยาวเลยผัดพริกแกง ผัดพริกแกงให้มันหอมๆนะครับ ผัดให้มันหอมๆ ก็เป็นเมนูของ หนุ่มโสดสองคนที่อยู่ด้วยกันเนาะก็ทำได้เท่านี้นะครับ
น้ำเลย
เป็นกับแกล้มชั้นดีนะครับ เมนูของหนุ่มโสด โอ้กลิ่นเริ่มขึ้น
บอกแห้งเลย
ผัดพอกลิ่นหอมแล้วเราก็ นี่นะลงไป
ปิดบ่ยาวเลยดิ
ปล่อยเลยปล่อยยาวไปเลย
22 1 นาทีครับ
ได้2 นาที
4น่ากินมาก ต่อไปด้วยอะไรครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผัดจนกว่าเขา
จะเข้าเครื่อง
เข้าเครื่องกันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาอันอื่นเข้ามาใส่ เดี๋ยวก่อนก็ได้มันยังมี เอาเครื่องพวกนี้ใส่ลงไป
มีอะไรบ้างครับ
ใส่เลยครับมะเขือมีพริก
มีกระ อ๋อ
เดี๋ยวเราไว้ทีหลังนะเอา
อ๋อครับ
ลงไปเท่านี้เลย
เอาพริ กไว้ทีหลังนะครับ แล้วก็ตามด้วยอะไรครับ
แล้วก็ ตอนนี้มีถั่ว มีมะเขือพวง
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวพริกกับกะเพราเดี๋ยวเราลงไปตามหลัง
ใส่ทีหลังนะครับ
ครับ
ทำไมอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวใส่ตามหลังเพราะพวกนี้เดี๋ยวมันจะ
อ๋อ ครับ
เละ
อืม โอ้น่ากินมากครับ
เอาละครับ
โอ้น่ากินมาก
กลิ่นได้แล้วกลิ่นได้แล้วตอนนี้
อืมโอ้โห หอมมากเลย อืมตั้งใจมากนะเนี่ย <chuckles> เผ็ดเนาะ ใส่อะไรต่อครับ
อ่ะโอเคสุดท้ายแล้วนะครับเนี่ยมาดูนี่ก็เราก็จะใส่ใบ
ใส่อะไรต่อครับ ใบอะไร
มะกรูดนะครับ
อ้าว
ตามด้วยพริก
อ๋อ
แล้วก็ นี่ใบกะเพรานิดนึง
โอ้ครับโอ้โห น่ากินมากเลย
เสร็จแล้วครับ
อ๋อ
แค่นี้
อ๋อ อื้อหือน่ากินมากเลยหอมหอม โอ้โห อันนี้สูตรไหนครับเนี่ย สูตรภาคเหนือ
สูตรผมนี่แหละครับ <laughs> อ้าวโอเคเรียบร้อยครับ
สูตรภาคเหนือสูตรภาคอีสานครับ
เรียบร้อยเดี๋ยวตักใส่จานครับ
สุกไป
แล้ว
โอ้ย
โบเมนตอนโบเมนยังไฟโหลด
โอ้ยน่ากินมากเลย เฮ้ย เอาก่อน เยอะมากเยอะมากโอ้ย เยอะมากเยอะมาก อืม น่ากินมากครับเพื่อน
เรียบร้อยแล้วครับนี่ ผัดเผ็ดปลาไหล นะครับ ก็เป็นอาหารของชายโสดสองคนนะครับ
โอ้ยน่ากินมาก อืม
ใครที่สนใจ อยากได้ตาเหลืองไปเป็นแฟนก็ติดต่อเข้ามา
อ้าวเออดีมากดีเออดีมากครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปชิมกันครับว่ามันจะอร่อยไหมอ้าวนี่ดู
ครับครับครับ อื้อ